10 สัญญาณนะครับแฟนเก่ายังรักคุณอยู่นะครับคุณกำลังสับสน สงสัยในการกระทำของอดีตผู้ชายหรือผู้หญิงข้างกายอยู่หรือเปล่าครับข้อสงสัยนี้จะหมดไปครับเพราะว่าพฤติกรรมเหล่านี้บอกให้คุณได้รู้ว่าเขายังเหลือเยื่อใยหรือไม่มีคุณอยู่ในสายตาแล้วนะครับส่งข้อความหาครับถ้าเขายังส่งข้อความหรือว่าโทรคุยกับคุณอยู่แล้วก็ได้บอกได้เลยว่าเขายังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่อย่างไม่ต้องสงสัยใดๆทั้งสิ้นครับการที่เขาส่งข้อความหาเนี่ยก็เพื่อจะบอกว่าอยากเป็นเพื่อนกับคุณและยิ่งมีคำถามมาด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างยิ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่าเขาอยากรู้เรื่องราวของคุณก็เป็นได้ครับขอความช่วยเหลือครับถ้าแฟนเก่าโทรหาคุณขอความช่วยเหลือนะนั่นพิสูจน์ได้ว่าเขายังรักและห่วงใยคุณอยู่ครับและมันยังหมายความว่าเขาไว้ใจคุณมากกว่าใครๆเพราะฉะนั้นคุยกับเขาและถ้าช่วยได้ก็ช่วยเขาไปเถอะครับโทรหาในวันเกิดครับเข็มนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืนปุ๊บเขาก็จะโทรมา Happy Birthday ให้กับคุณปั๊บหรือมาที่บ้านเพื่อมอบดอกไม้ให้คุณนั่นแสดงว่าเขายังรักคุณอยู่ครับชัวร์นะหรือเขาอาจจะโทรหาคุณในวันหยุดเทศกาลต่างๆนะนั่นเป็นเพราะว่าวันหยุดอาจจะเป็นวันที่คนโสดหรือว่าคนที่เพิ่งเลิกกับคนรักเนี่ยค่อนข้างเหงาครับเขาก็เลยโทรหาคุณนะครับถามถึงคุณกับเพื่อนหรือว่าครอบครัวครับถ้าคุณไม่รับโทรศัพท์เขาอาจจะโทรหาเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวคุณแทนเนี่ยเพื่อถามว่าเจอคุณได้ที่ไหนถ้าคุณต้องการกลับเนี่ยไปหาเขานี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะและก็ถ้าไม่อยากไปต่อขอให้เพื่อนและครอบครัวเลิกติดต่อกับเขาซะครับอาจจะดูใจร้ายอาจจะดูเหมือนไม่แคร์นะแต่ว่ามันจะดีเพราะว่าเขาจะได้ตัดใจจากคุณง่ายขึ้นครับ บอกเพื่อนครับหากคุณและอดีต ของคุณนะมีเพื่อนร่วมกันครับพวกเขาจะรับรู้เรื่องราวของพวกคุณนะเป็นไปได้ว่าอดีตรักของคุณอาจจะสารภาพความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหลังแยกย้ายส่ายหน้ากันไปแล้วให้เพื่อนๆฟังนะด้วยหวังว่าบรรดาเพื่อนๆจะช่วยให้บอกเล่าให้เข้าหูคุณเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับพยายามติดต่อกับคุณทางสังคมออนไลน์ครับถ้าเขาส่งข้อความรักหรือว่าเขียนบน หน้าเฟซของคุณเป็นประจำนะฮะนั่นแสดงว่าเขายังรู้สึกบางอย่างกับคุณอยู่ครับยิ่งเขากดไลค์เมื่อคุณเช็คอินที่ร้านซึ่งคุณทั้งคู่เคยไปฉลองวันเกิดและก็วันครบรอบด้วยกันชัดเลยครับว่าเขายังรักคุณอยู่นะครับแต่หากคุณไม่ต้องการที่จะสื่อสารกับเขาก็ unfriend ง่ายที่สุดครับ status เหงาหงอยครับถ้าใน Facebook ของเขายังเต็มไปด้วยคำคมและก็เพลงที่เกี่ยวกับการสูญเสียความรักอกหักความสะเทือนใจหรือว่าอะไรทำนองนั้นนะฟันธงครับเขายังรักคุณอยู่ครับยิ่งถ้ามีการแชร์บทความที่เกี่ยวกับคู่แต่งงานที่ประสบความสำเร็จประมาณต้องผ่านการออกเดทเลิกลานะฮะและกลับมาคืนดีกันมั่นใจได้เลยว่านอกจากยังรักคุณแล้วเนี่ยเขายังอยากกลับมาคืนดีกับคุณด้วยล่ะครับมีความสุขที่ได้เห็นคุณครับ หากคุณเนี่ยพบเขาโดยบังเอิญนะและเขาแสดงออกจนนอกหน้านะฮะว่ามีความสุขสุดๆแน่นอนครับเขามีความรู้สึกบางอย่างสำหรับคุณครับอีกหนึ่งข้อสังเกตหนึ่งคือถ้าเขาจบกับคุณแล้วจริงๆเมื่อเจอกับเขาจะแค่ทักทายครับหรือไม่ก็เลี่ยงที่จะไม่เจอไปเลยแต่ถ้าไม่ครับเขาจะยังอยู่รอบๆตัวคุณให้นานเท่าที่จะทำได้ครับเขาจะถามคำถามมากมายเพื่อจะได้สนทนากับคุณนานๆนั่นเองครับไปในสถานที่ที่คุณชอบครับ ถ้าคุณเจอแฟนเก่าในสถานที่ซึ่งคุณชอบไปนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับถ้าเขารู้ว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่โปรดของคุณเขาอาจจะไปเพราะหวังว่าจะได้พบคุณครับแต่ทำเป็นเหมือนว่าบังเอิญอย่างนั้นแหละนะหรือถ้าเห็นใน Facebook ว่าคุณจะไปที่ไหนเขาอาจจะตัดสินใจไปที่นั่นด้วยเพื่อเจอคุณเก็ตปะครับและสุดท้ายเขายังโสดครับถ้าแฟนเก่ายังมีใครหลังจากที่เลิกกับคุณไปแล้วนะถ้าแฟนเก่ายังไม่มีใครหลังจากเลิกกับคุณไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใครสักคนครับและอาจเป็นไปได้ว่าเขายังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ครับเมื่อคุณแล้วว่าแฟนเก่าเขายังรักคุณอยู่ก็ถึงเวลาตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะทำยังไงหาก อยากให้เขากลับมาไหมหรือว่าปล่อยเขาไปเพราะว่าสวยๆหล่อๆอย่างเราหาใหม่จะง่ายกว่าปะ